ในวงในชาวอโศกไม่มีกามไม่ใช่ไม่มีมีแต่มันไม่เหมือน มันอ่อนบางเบาละหุตา
ผมจับตัวนี้ที่ว่าเกิดวิบากมันไม่มีวิบากผมจับจากตัวนี้
ละหุตา วิการรูปสุดท้ายเอาแต่ตัวเหลือส่วน
ไม่มีพลังงานตัวนี้
ครุ
ร่อนเอาไว้เหลือแต่ละหุตามุทุตากมัญญตา
อืม ระวัง อืม
ไม่
ลหุตา
มีคลุ ละครุตาก็เยอะ มันก็เป็นตัวต่อไป
โอ้
ยืนยาว
เคย
อะไรจะให้ดูอะไร
ลาหู
พลังงาน
อะไรยูทูบ
สัตว์กับพลังงานพืชผมจับเอาตัวนี้
อ๋อกาละนั้นมีมาก่อนกรรมการมีมาก่อนกรรม
ครับ
กรรมมันมีเกี่ยวกับจิตวิญญาณเกี่ยวกับคนเกี่ยวกับสัตว์
เฮ้ย
นั่งโป๊
การนั้นมีมาก่อนกรรมในโลก
ระวัง
ไม่เห็นหรอกกล้อง
เพราะอุตุมันเกิดก่อนจิต ในจักรวาลซะอีก
จิตมันมาจากอุตุ
มันสังขารกัน
พัฒนาขึ้นมา
เมื่อพลังงานใดเป็นสัตว์ เมื่อพลังงานใดเป็นสัตว์ มีจิตนิยามก็เริ่มกรรมวิบาก
ครับ นั่นแหละ
พลังงานที่ยังเป็นแค่อุตุพีชะนั้นยัง
ข้างในนะ ไปตั้งข้างใน
อ๋อ
ไม่มีกรรม
ไม่เห็น
ครับ
วิบาก
ขานะตรงนี้ข้างหน้าไม่เห็นขา
นี่แหละผมจับตัวนี้จับประเด็นตัวนี้แค่นั้นเองถ้า
เนี่ย
ไอ้นั่นมันมีวิญญาณแล้วไปแตะ
มันไม่ใช่เรื่องมารู้ได้ง่ายๆผมเอามาจากไหนเอา ผมเอามาจากไหน
จากคัมภีร์วิสุทธิ
ผมไม่ได้เอามาจากตำราเล่มไหน
ครับ
มรรค
ไม่ได้มีอาจารย์คนไหนสอนในชาตินี้ผมเอามาเขียนเอามาจากไหนเนี่ยไปเก็บมาจาก ไปเอามาจาก
ถังขยะ
จังหวัด ไหนล่ะ
จังหวัด
ครับ
ไปขุดมาจากไหนไปเอามาจาก จังหวัด
สุโขทัย
ลิ้นชัก
ไหนมาจาก
ของเก่าบ้านเชียง
ลิ้นชักลิ้นชัก
ก็มี
เชียง
ท่านบอกลิ้นชัก ลิ้นชักอะไรอย่างนี้นะ
ชักออกมาจากลิ้นชัก เก่าลิ้นชักที่รับมาจากพระพุทธเจ้าแล้วเพราะผมไม่มีสิทธิ์รู้เองหรอก
อ๋อ พอแล้ว
ผมก็ได้รับความรู้นี่มาโลกุตตรธรรมของพระพุทธเจ้าสืบทอดมา ถ้ารู้เองได้เราก็เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว ที่จริงพระพุทธเจ้าก็มันมีไม่ได้รู้เองรู้มาจากพระพุทธเจ้าองค์ตอนแรกเลยท่านก่อนจะพบพระพุทธเจ้าได้ยินโลกุตตรธรรมจาก
ไม่รู้เมื่อไหร่
สัตบุรุษหรือพระพุทธเจ้าก่อนแล้วก็ถึงต้นบำเพ็ญมาเป็นพระพุทธเจ้า
มี
ถือว่า
ในนี้เขียนไว้
เป็นเจ้าของธรรมสามีเป็นเจ้าของศาสนาโลกุตระ
มีคนถามอีกว่าพุทธเจ้า
แต่ที่จริงก็มาจากพระพุทธเจ้าองค์ก่อน
ถามอีกว่าพุทธเจ้าองค์ไหนองค์แรกบอกเลยปัญหาแล้ว
องค์แรก พระโสดาบัน
ธรรมดา วันแรกวันแรก
พระโสดาบัน
พระพุทธเจ้าองค์แรกคือพระโสดาบัน
ไม่เป็นไร
ไอ้ที่พูดตะกี้นี่
เขาตอบแล้วมีเขียนไว้
นี่เขียนได้
อันนี้เขียนไว้ในหน้า 107ครับ
ต้นธาตุต้นธรรม
แต่มันไม่
ต้นธาตุต้นธรรม
แต่ไม่รู้องค์ไหน
มีชื่อ
แต่ไม่รู้องค์ไหน
จะไปถามหาต้นเหตุ
มันเป็นนามธรรมไง
ครับ
มันไม่รู้องค์ไหนเป็นนามธรรมไงอันนี้เป็นนามนะมันเป็นธาตุรู้นะ
อืม อืม อะไรเกิดอะไร
มันไม่ใช่เรื่องรูปนะเพราะฉะนั้นไปตามมารูปคุณมาพูดตามมารูปรูปไม่มี
อืม
รูปมันไอ้นามก็มาจากรูป
อัญญธาตุเนี่ย เริ่มสะสม หนึ่งหน่วย มันยังไม่มีรู้อะไรแต่มันเริ่มแล้วนะ มันเหมือนกับไอ้คอมพิวเตอร์นี่
มันตึ
คุณไปแตะมันเมื่อไหร่ไม่รู้มัน
ครอบเลย
อืม
จำไว้แล้ว
ใส่เข้าไปแล้วนะ
อืม
พอมันมีสัก50หน่วย
อืม
ครึ่งหนึ่ง ชักจะ พอเกิน50 60แสดงออกมีราศีแสดงออกคนอื่นรับรู้ได้แต่ถ้า50อยู่ของมันของตัวเองเท่านั้น
อืม
พอเลยไป พอมีมากพอ60 70อัญญาสีวัตโพโกฏัญโยแสดงออกคนอื่นรับได้ มีคนอื่นร่วมด้วย
อืม อืม
ถ้าไม่มีก็มีแต่ตัวคนเดียวเหมือนกับพระอรหันต์ หรือพระอนาคามี ตายแล้วไม่ต่อภพภูมิ พระอรหันต์ก็เหมือนกันตายแล้วไม่ต่อภพภูมิก็ศูนย์
อืม
พระอนาคามีไม่ต่อภพภูมิ
อืม
แต่พระอนาคามียังไม่สิ้นอาสวะยังมีสัต
อืม
สุทธาวาสอีกห้า
ใช่
อนาคามีหรือพระอรหันต์เนี่ยอย่างผมเป็นโพธิสัตว์ผมรู้ เพราะว่ามันต้องจบอรหันต์ก่อนจะเป็นโพธิสัตว์ระดับ4ระดับ5ต่อไป ผมจึงรู้ว่าอ๋อ แม้อรหันต์ ที่เป็นโพธิสัตว์ตายแล้วก็เป็นสุทธาวาส แต่เราจะไปยึดสุทธาวาสนั้นเหมือนสายศรัทธาหรือไม่ เพราะมันสบายไง
ก็ยึดจะได้เหรอฮะ
ถ้ายึดก็ไป ถ้ายึดก็หมายความว่าคุณก็เข้าไปอยู่ในไปเสียเวลาอยู่ในสุทธาวาส ถ้าไม่ยึดก็ไม่เสียเวลาหมายความว่าตายปุ๊บเกิดปั๊บ คุณก็ไม่เสียเวลาในสุทธาวาส ถ้าคุณตายแล้วคุณก็ไม่ ไปไหนจิตมันก็ต้อง
ก็ต้องหายไป
เสวยภพ จิตก็ต้องเสวยภพเพราะว่าคุณยังไม่เกิดใช่ไหม เสวยภพถ้าเป็นอรหันต์คุณต้องสุทธาวาส
อ๋อ
ต้องที่อยู่เป็นที่อยู่บริสุทธิ์
ก็จะ ก็เหมือน
แต่ที่อยู่บริสุทธิ์นั่นก็คือยังมีภพที่เหลือ
อืม
ทำไมพุทธเจ้าบอกว่าอยู่ดุสิต
นั่นแหละ
อันเดียวกันใช่ไหมฮะ
ใช่ดุสิตก็คือภพสูงสุดก็คือคุณสงบ
ดุสิตาสิตะ
อืม
ที่จริงดุสิตนั่นน่ะ มันซ้อนไปภพสุทธาวาส
สันตุสิ
สวรรค์6ชั้น
อืม
ก็มีชั้นที่มัน เป็นโลก 100% เลยก็ดาวดึงส์
อืม
สวรรค์หอห่อสวรรค์อเด็ดอร่อยสวรรค์
13 13
แซ่บอีหลีมวนอีหลี สุขอีหลีเนี่ยสวรรค์ดาวดึงส์ ตาวติงซ่าแปลว่า33อาการที่33ของมนุษยชาติมันธรรมดามันมีอาการ32เอง
อืม
แต่อาการ33นี่มันอาการปลอมอาการเก๊
บ้าเอง
อาการที่มันสมมุติขึ้นเองแล้วมันก็
บ้าไปคนเดียว
เสวยภพนี้
อืม
เสวยภพอาการ นิรมานกาย
อ่าที่
ที่จริงมันไม่
อาทิตย์สมาน
มันสร้างเองเสวยเองมันไม่มีเพราะพระอรหันต์ไม่มีสวรรค์ไม่มีนรกไม่มี
ถ้าโพธิสัตว์
ไม่มีนิรมานกายไม่มีของปลอมเลยมีแต่ของจริง
โพธิสัตว์ปรุงขึ้นมาได้ไหม
นะ
โพธิสัตว์
ทำไม
สร้างสวรรค์
สร้างดาวดึงส์
สร้างดาวดึงส์
ได้ที่ โพธิสัตว์รู้
ครับ
สร้างโดยที่เรียกว่า
โดย
อนุโลมปฏิโลม
อืม
เป็นอนุปคัมมะแล้วมีสิ่งที่มีก็มีสิ่งที่ไม่มี จะมามีก็ได้ ไม่มีก็ได้ แต่เมื่อยังไม่ตาย
คือ
เป็นสุญญตะนิพพานมาเป็น
อันอปนิปิ
อนิมิตตนิพพานอปนิหิตนิพพาน
ครับ
ไม่ตายอย่าง
สามนิพพานสาม
นิพพานสามเนี่ย คือตายอย่างศูนย์เลย
อ่า
ไม่มีนิมิตอะไรไม่ตั้งจิตอะไรอีกเลยอปนิหิตะ มันก็เลิกไปเลยเป็นปรินิพพานเป็นประโยชน์สารเป็นดินน้ำไฟลมไปเลย แต่ถ้าคุณยังตั้งอยู่ยัง ไม่ยอมอย่างผมไม่ยอมเลิก ยังมีปณิหิตังจิตตังตั้งจิตต่อภพภูมิต่อ
ครับ ครับ
ก็ต้องมีนิมิตต่อ
อืม
สร้างภพภูมิต่ออย่างโน้นอย่างนี้อย่าง
เช้าผมนึกถึง ที่นายจุนทะเอา สุกลมัทวามาถวาย จริงๆพระเจ้ารู้อยู่แล้วจะไม่ฉันก็ได้
ใช่ใช่ใช่อนุโลมปฏิโลมไปกับเขาเฉยๆ
อ่า
ก็โมโอไปเอาไปด้วยเหมือน
ได้โอกาส
ผมก็อธิบายแล้วเหมือนพ่อแม่เล่นหม้อข้าวหม้อแกงกับลูกไป ที่จริงก็ไม่ได้ไปจริงไปจังอะไรกับลูกเลยก็อนุโลม
แต่
มาถึงสร้างสวรรค์ให้กับลูกได้สร้างดาวดึงส์ให้กับลูกได้อะไรเงี้ย้ฮะ
ไปกับลูกเล่นสนุกว่าโอ๊ย แบบอย่างนี้ นะ ได
คราวนี้
นะ
เออ
สร้างดาวดึงส์สร้างยามาก็คือ
คือ
อยากให้มันยืดยาว
ครับ
อ่า
อยากให้มันนาน
แต่พระเจ้า
มันอร่อยไม่ใช่อร่อยนานๆมีสุขให้สุขนานๆยามา
ครับ พระเจ้าแบบ
ดุสิต ก็สามเศร้า
อยู่นิ่ง
ดาวดึงส์ยามาดุสิตดุสิตก็หยุด
นิ่ง
นิ่ง แต่ทีนี้สามเศร้านี่แหละ
สร้างเอง
มันก็ลึกซึ้งขึ้นไปอีกเป็นนิมมานรดีเป็นปรินิมมิตวสวัตตีสร้างซับซ้อนขึ้นไปเรื่อยๆ
มันเลยสร้างเอง คนอื่นมาช่วยสร้างด้วย
ละเอียดรอตัวเองสร้างนิมมานรดีตัวเองสร้างเองปรินิมมิตวสวัตตีมีผู้อื่นร่วมสร้าง โง่คนเดียวไม่โง่ ชวนคนอื่นมันโง่ มากๆประเด็นมันจะไปตี เป็นสวรรค์ที่ ใหญ่โต
คืออย่างแต่เรา
นิมมานรดีก็สวรรค์คนเดียว
สมมติเราไปทำอาหารเจอร่อยอย่างเงี้ยฮะมันก็เป็นดาวดึงส์สำหรับคนทั่วไปแต่ว่ามันก็ทำให้เขาเลิกเนื้อสัตว์ มันก็เป็นขั้นตอนได้ไหมฮะอย่างเงี้ยไปสร้างนิรมานกายให้เขาได้
ได้ เป็นขั้นละเอียดขึ้นมาเป็นขั้นตอนหนึ่ง
คือ <coughs> ในจุดที่ว่า พระเจ้ารู้อยู่แล้วว่า ถ้าฉันถูกรามาท่อไปแล้วก็จะตาย แต่เพราะว่าท่านปลงอายุสังขารไว้แล้ว
เออ
ให้รู้ว่
ว่าจะตายตอนนี้
<laughs> ได้โอกาสตาย
ครับ
าท่านตายด้วยเหตุต้องทุกอย่างมาแต่เหตุ
ให้รู้ว่าเนี่ยตาย ครับ
ได้โอกาสตายแล้ว
เพราะฉะนั้นท่านบอกถ้าจะตายโดยที่เรียกว่า
ใช่
<laughs> ไม่มีเหตุไม่ได้
ไม่มีเหตุ
กั้นใจตายหรือตายไม่ได้ก็บอกว่าแล้วมันตายยังไง
ไม่ได้
งั้นฆ่าตัวตาย
ฆ่าตัวตายสิ
อาศัยอันนี้
ก็บอกไม่ใช่ ไปเหตุคือไปกินพิษ
ก็
เขาสุกรมัตวะตาย
อย่าไปเอาเรื่องอย่าไปเอาเรื่องนายจุนทะนะ
ใช่ไปเรื่อง
อย่าเอาเรื่องนายจุนทานะ
แล้วฉันเสร็จแล้วเอาไปฝังด้วยไม่ให้
ไม่ก็อื่นกินประเดี๋ยวมันเป็นพิษอีก
นั่นเองฝัง
ให้อ่านนะพระพุทธเจ้าก็รู้มาจากคนนั่นแหละที่ให้อ่าน
ครับ
ไม่ครบสัจจญาณกิจญาณกตญาณจบกิจสมบูรณ์ ญาณสามของปัญญาที่พระพุทธเจ้าก็ได้ยินได้ฟังมาจากคน ที่มีตัวจริง คนที่มีตัวจริงคือใครก็คือเจ้าของธรรมเจ้าของพระธรรมธรรมสามีก็พระพุทธเจ้าองค์ก่อน
มาสามี อืม อืม
ที่เป็นสัจจะ พระพุทธเจ้าคือสัจจะชนิดหนึ่งเท่านั้นเอง และได้ติดตามศึกษาเรียนรู้ปฏิบัติพิสูจน์ความรู้นี้ จนเกิดความจริง ขึ้นในตนเป็นสภาวะธรรมจริง พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัส ว่าธรรมะเนี่ยมัน เราไม่ได้ไปเป็นของเราหรอกมันเป็นธรรมชาติมันมีอยู่แล้ว
อืม
ท่านก็บอกว่าธรรมะเนี่ยมันมีอยู่แล้วแต่ เรามาค้นพบ
ครับ
โลกุตระมันก็มีอยู่แล้ว ธรรมชาติของจิตนิยามที่สูงสุด
อืม
ขั้นโลกุตรธรรม มันเป็นสัจจะขั้นโลกุตรธรรม มันมีอยู่แล้ว พระพุทธเจ้า ค้นพบ ถ้าถามว่าพระพุทธเจ้าองค์ไหนองค์แรก ต้นธาตุพระเจ้าองค์แรกเราไม่รู้ว่าองค์ไหนล่ะ
พระเจ้าก็ไม่รู้เหมือนกัน
พระพุทธเจ้าที่องค์นั้นเนี่ยท่านได้รับธาตุรู้ที่เป็นโสดาบันขึ้นมาเป็นสกิทาคพัฒนาขึ้นมาเป็นสกิทาอนาคา จนกระทั่ง พอมาถึงอรหันต์อ๋อ มันปรุงแต่งกันอยู่เท่านั้นเองเนาะ ถ้าแยกธาตุนี่เสียมันก็เป็นดินน้ำไฟลมไป จิตเมื่อเกิดจากธาตุสอง พัฒนามาจากพีชะก็เป็นธาตุสองชีวะ พัฒนามาจากพลังงาน ความร้อนแสงเสียงแม่เหล็กไฟฟ้า เพราะฉะนั้นในดวงดาวทั้งหลายแหล่ดาวเอาดาวนพเคราะห์เนี่ย ก็มีดวงเดียวที่มีชีวะด้านถึงขั้นมีมนุษย์
เก้าดวงนี้
ดาวดวงเดียว เพราะงั้นจะไปค้นหามนุษย์
จักรวาลอื่น
จักรวาลในไปได้ก็ในเก้าดวงนี้ก็เก่งแล้วไปให้มันถึงได้
แต่ มัน ถึงมันจะมีที่อื่นมาไม่ได้
ออกนอก วงจรเก้านี่ไม่ได้หรอกคนน่ะ แม้ไปได้หมดทั้งเก้ามันก็ไปไม่ได้
มันเลยชีวิตคนฮะ มันต้องไปใช้หลายช่วงชีวิตคนเกินไป
ใช่ ไม่ได้ไม่มันไม่ถึงมันไปไม่ได้มันไม่มีทาง
มันมีคนจินตนาการนะว่า
มันต่อไม่ต่อกันมันนาวเกินหลายร้อยปีไปห
สร้างยาน ให้คนเกิดตาย
ลายปีแสงมาก
บนยานนั่นนะให้เกิดตายไปอีกได้
หลายร้อยปีแสงหลายล้านปีแสงเพราะงั้นมันยิ่งไม่ได้เรื่อง
อ๋อ อันนี้อย่างครับ เพราะท่านชอบเขาเขียนพูดแล้วคนสับสนคือ พูดว่าเวลาหลายล้านปีแสง
อ่า
อันนี้มันเป็นการกลับกัน
ระยะทาง
จริงๆปีแสงเนี่ยคือหน่วยของระยะทางฮะ
ระยะทาง
ที่แสงเดินทางได้1 ปี เพราะนั้นเวลาพอท่านพูดว่าเวลา1
<laughs> มันไม่ใช่ระยะเวลา
ล้าน1 ปีแสงเนี่ยมันพูดหน่วยผิด เป็นหน่วยไอ้ปีแสงนี่เป็นหน่วยของระยะทางกี่กิโลเมตรอย่างเงี้ยฮะ
อืม ระยะทาง อ่า
แล้วไง
นั่นเพราะท่านพูดว่าเวลากี่ปีแสงเนี่ยมันไม่ถูก
ถ้าพ่อจะพูดว่าเวลายาวนานเนี่ย
สมมุติเขา
มันต้อง
นานเป็นกัปอะไรเงี้ยนานเป็นกัป
ใช้อะไรอ่ะ เออเป็นกับต้องนานเป็นกับ
พูดเป็นนานเป็นปีแสงไม่ได้
อ่า
อ่า ไม่ถูก
ไม่ถูกสมมุติเขา
พูดยังไงถึงจะถูกอ่ะ
ต้องพูดเป็นกัปพูดเป็นเวลากี่ปีอย่างเงี้ยฮะ
<laughs> เออ เพราะฉะนั้น เข้าใจผิดว่ามันไกล
ปีแสงมันระยะทาง
ครับใช่แสงเดินทางได้กี่ได้หนึ่ง
มันเป็นระยะทาง ไม่ไกล
กี่
ปีแสงมันเป็น
ขอระยะทาง
dynamic ถ้ากลับมันเป็น static
พอท่านพูดเหมือนไกลแน่ไกลสุดกู่อ่ะ
เออ
<laughs> ระยะทางไกลสุดกู่
ปีแสงมันระยะทางมันเป็น dynamic ถ้า กลับมันเป็น static
อ่า
สู้กันทุกวันนี้ไม่ได้สู้อะไรเลย
<laughs> เอาแสงมา
นี่เรากราบพระยังวะ
สู้
อืม
อย่าง
โอ้
โอ้คุยกันไม่ได้กราบพระ
<laughs> ลืมแล้วอ่ะ
นี่มัน 6:30 กว่าแล้ว
เลยอ่ะ
เอาละเอาละ
30
เองนะ
กราบ
สู้กันนี่นะไม่ได้สู้จากอื่นเลยสู้
ยังเหรอ เฮ้ยยังเหรอ
ยัง
อืม
สู้แค่รู้กับไม่รู้แค่นั้นเองสองอย่างกันนั่นที่สู้กันเนี่ยรู้กับไม่รู้แค่นั้นเอง
ลอง
ใช่ใช่สองอย่างรู้ก็ไม่รู้
เป็นหลงความรู้มากกว่า
ทีนี้พอรู้ก็เริ่มรู้น้อยก็เลยค่อยๆมากขึ้น
รำคาญ
พอมาเกินแล้วก็หลงมันอยู่ตรงไหนวะ
<laughs> รู้น้อยพอรำคาญ
พอเรารู้ครบรู้จบรู้สูงสุดอย่างพระพุทธเจ้ารู้สูงสุดแล้วมันก็คือศูนย์เหมือนกัน
ไปโง่อีกทีนี้
มันต้องรู้จบ
เพราะฉะนั้นก็จะพูดอะไรมันก็อยู่ในนี้หมด ที่จริงอยู่ในนี้หมดยังไง
รู้สู่นิพพาน
ก็คือหมดไม่มี
อืม
อยู่ในนี้หมดก็คือหมดไม่มี
ไม่มีอะไรต้องตามไม่มีอะไรถ้าไม่มีหมด
<laughs>
อันเดียวกัน
เลยนี่โง่
สุดท้ายอย่างนั้นจริงๆหมอถึงบอกว่าโอ้มันจะเป็นอะไรก็เป็นปะมันก็มีเหตุปัจจัยทั้งนั้นแหละ ปัญหาอะไร ปัญหามาอยู่กับคนเห็นว่า มันมีความต่าง
อ่า
มีความต่างก็คนมันก็ต้องมีความต่างดิเมื่อมีความต่างแล้วอย่าไปประหลับปัญหาอะไรหรอก ก็มีแต่ปัญญามันอะไรมันเป็นไงทำไมเป็นงี้วะผมก็มันก็ต้องมีต่างกันดิ แล้วไม่มีความต่างแล้วไม่จะไปมีปัญหาอะไร มันก็มีแต่ปัญญา เพราะฉะนั้น ถ้าปันอยู่นี่นะถ้าหามันก็ไม่จบทุกที ถ้าปันอยู่นี่ยาซะก็จบ
เพราะฉะนั้นกราบพระดีกว่า
ไม่ได้กลับพระ
เดี๋ยวก็ชั่วโมงหนึ่ง7 โมงอยู่ตรงนี้
ไม่ได้กินยาในนี้เลย
กินแล้ว
ไอ้7 โมงยังไม่ถึง7
ยากินแล้ว
อันนี้เจาะเลือด
โมงเลย
วันนี้วันพุธ
7 โมงกินยายังไม่7 โมง
ซีเรียส
กินบอกกินเม็ดนี้ไงกินแล้ว
อ๋อกินไอ้ฟูมูสชิวอะฮะ
เดี๋ยวซีเรียส ไม่ได้โกโก้ไม่มี
ไม่ใช่
เม็ดนี้กินได้ค่ะ
วันนี้ไม่มีโกโก้
ฮะ
ไม่ใช่กินเสียนะ
แบ็คติมเหรอ
ALA ค่ะ
อ๋อเอลเอ
ไม่ใช่กินเสียกินได้
กินเสีย
นี่
ตายแล้ว
ขนาดว่าคิดถูกแล้วนะ ถ้าคิดผิดจะขนาดไหน
ถ้าคิดผิดนี่ตายไปแล้วล่ะป่านนี้คิดถูกแล้วที่มาเป็นสมณะ ไม่งั้นกุศลไม่พอตายไปแล้ว
กุศลช่วยไว้
ฝากมาแล้วไป
ไปแล้ว
นั่งฟัง
จะปะรอไม่ไหว
ปะไม่รอแล้ว
ปะรอไม่ไหว
มาแล้วไปแล้วค่ะ
หมดนี่แน่
ขึ้นค่ะ
อีก 93 ขึ้น
ไม่สอบ
9.3
ลงลง ลงเทสเถิด
เท่าเมื่อวาน
มาแล้ว
เท่าไหร่
พอทีน้ำมันยังขึ้นเอาขึ้นเอา
เท่ากันเหรอ เท่าเมื่อวานเหรอ
เท่ากัน ใช่
เท่ากันค่ะเมื่อวาน
ให้น้ำหนักว่าท่านไม่ขึ้นเหมือนน้ำเลย ไม่ยอมหยุด
19.0
เขาน้ำขึ้นเราน้ำหนักไม่ขึ้น
19.0 นะเมื่อวาน
อีกไม่กี่เซนจะเท่าปี62แล้วครับเนี่ยอีกกี่เซนนะอิทจะเท่าอีก 2 เซนโอ้ยถึงแล้ว
อีก 2 เซนค่ะ ถึงแน่นอนค่ะ
แน่นอนเลยสถิติปี 62แน่
สองเซนเอง
สองเซนเองเหรอ
อีก2เซนจะเท่าปี
โอ้ย 9 โมงก็2 เซนแล้ว
ค่ะมาเรื่อยๆเมื่อวานเนี่ยอีพาย
ไม่รอดไม่รอด
เจมพา
มันกระเพื่อม
ยเรือ
ก็เกิดแล้ว
ไปคุ้งตะวันตกกับพระท่านตรงแถวฮงกวยเนี่ยที่ยังกันเล่นแบบว่าริเวอร์ล็อกอะค่ะเพราะว่าสายไฟมันเยอะมากเราต้องล่อสายไฟแล้ว
เหรอ ป่านนี้ไปดูมันเกินแล้ว
เมื่อวานผมนั่งดูเรือจะหาเรือมาพาย
ไหนดู ดูน้ำ
ดูทั้งวันเลย
ท่านเอาเรือเบอร์7หรือเบอร์10ได้นะคะเรือไฟเบอร์
โอ้ยมีแต่น้ำ
ฮะ
มีเหรอตรงไหน
เนี่ยอีจอดอยู่ตรงเนี้ยค่ะตรง
ธรรมดา
หมดเลยนะ
สะพาน เบอร์7หรือเบอร์10เนี่ยค่ะได้ไฟเบอร์สีฟ้า
หัวเต่าหัว
ว่าจะไปดูว่า
ไอ
ไม่มีเหลือปลาวาฬ
้
เบอร์7หรือเบอร์10 นะคะเดี๋ยว
จมน้ำไปแล้ว
หัว
ท่านเราบอกอย่างก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวเด็ก
สิงโตน้ำหัวช้างน้ำหัว
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเหลือมีแต่ช้างชูงวงได้อยู่
ไม่มีเลย
ช้างยังรอดนะชูงวงอยู่ได้
เบอร์ 7กับเบอร์ 10อะค่ะ
มีแต่ช้างเล่นลูกบอลตัวเดียว
หมดแล้วค่ะตอนนี้เหลือหัวยีราฟหน่อยค่ะกับหูกวางหัวใจ
เหลือแต่ไอ้ตัวช้างมันเล่นบอลเท่านั้นนะ
แต่งวงช้าง เป็นงวงช้างโผล่
โอ้ย
ชูขึ้นมา
หลวงพ่อใหญ่เนี่ยว่าห้ามน้ำเลยเว้ย
โอ้ใหญ่ไม่มีฤทธิ์ไม่มีปาฏิหาริย์อิทธิปาฏิหาริย์
พ่อใหญ่ว่าห้ามน้ำเลย
มาใครก็ห้ามไม่ได้จมน้ำเหมือนกัน
เหลือพระพุทธาที่ทำเป็นนิมิต
ถ้าจมพระพุทธาสงสัยจมท่วมหมดแล้ว พุทโธ อ้าวตอนนี้ลอยเรือไปขัดได้สูงแล้วเนี่ย นี่ได้โอกาสแล้วก็มีน้ำให้ขัดด้วยวักน้ำไปขัด
หายแล้วแบบไม่รู้เลยตอนนี้ไม่บางลำไม่มีชื่ออะไรเลย
เขาไม่อ่านเราตอนนี้
เรือพ่อท่านก็หายไปไม่รู้เรื่องแล้วเรือพ่อท่าน
หายอ่ะอีว่าเรือพ่อท่านเนี่ยไปไหนไม่เห็นเลยอ่ะ
ชื่อเชื่อหายหมด
คือชื่อก็หายนะคะบางลำสีน้ำเงินแต่ว่าไม่มีชื่อ
พอน้ำลด
มันหายจริง
พบของพวกเราก็ไม่ยุ่งอะไรไม่มีความคิดอะไรเกี่ยวเรื่องเรือแล้ว
น้ำลดเรือเต็มเลย
พอน้ำมาพบเรือหาย
มีคนช่วยเก็บไป
เก็บแล้วไม่เห็นเอามาใช้อะค่ะเรือ
เก็บแล้วบางทีก็ไม่
ไปเจอเรือเราแล้วไปเจอ
เจออยู่
เคยเจอแต่ว่าเราไม่มาอยากไปทวงคืนว่าเป็นของเรา มี
ผมคิดว่าถ้าเป็นไอ้ที่มันเก็บได้
พวกนั้นเขาค่อยๆเก็บเอา
ชูชีพผมยังเก็บพ่อท่านไว้อยู่
กลางเนี่ยถ้าเก็บเป็นส่วนกลางเนี่ยหาย เก็บของส่วนกลางแต่ว่าให้ส่วนตัวดูแล
เพราะท่านเทศเขาที่แล้ว บอกว่าอาตมานี่คือ เป็นพระบุตร แล้วก็
พระบิดา
ถ้านั่นจริงก็คือเป็นพระสารีบุตร กับลูกของพระเจ้าแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่เป็นเฉพาะพยัญชนะนะ อันนี้คือ สภาวะ อันนี้ ตอนนี้ก็เรียกว่าจะประกาศเต็มตัวแล้วนะครับ ที่เรากำลังจะทำให้ข่าวว่าตัวไปปัด ว่าประโยชน์อันนี้จะ อันนั้นมันควรหรือไม่ควร แต่ก่อนว่าท่านยังบอกว่าก็สภาวะเป็นพยัญชนะมันก็เหมือนพยายามอธิบายพยัญชนะว่า เป็นผู้ ทำงาน แต่ที่บอกเลยว่าไม่ใช่พยัญชนะนะ ซึ่งไป50 ปีไม่เคย เอาออกมาทั้งหมด
35.8 ถ้าเดิม
แต่ตอนนี้มันออกมาทั้งหมดแล้ว
ที่จริงมันต้องเป็นอันเดียวกัน
รูปกับนาม
พยัญชนะรูปกับนามหรือว่า สภาวะกับ พยัญชนะ
ลงตัว
ลงตัวจริงๆอันเดียวกัน สุดท้ายสิทธัตถะและสิริมหามายาก็อันเดียวกัน
กินแล้วไม่อยู่สูตรอ่ะเขาบอกว่าสัจจะมีอย่างเดียว แล้วก็พอข้อต่อไปก็สัจจะไม่มี
นี่อ่านไปได้กว่าครึ่งเล่มแล้วจวนจะหมดแล้ว
ก่อนเพื่อน
อ่านแล้วก็ได้แก้อีกนิดหน่อย บอกไม่แก้แล้วนะนี่เห็นไหมนี่ยังแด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 ง มีนิดน้อยนิดน้อย บางทีมันก็มีตัวผิด
ไอ้มันตรวจพบมันไม่ครบ
ตัวผิด มันควรจะเอาหน้าน้อยนี่ไงเนี่ย
ครับ
น้อยน้อยหน้า
แต่ว่าไอ้
จะตรวจพบยังไงมันก็ยังหาที่ผิดได้อยู่ดี
นี่น้อยหน้าน้อยหน้า
ได้ นี่แค่ตรวจปุ๊บนะ ถ้าเนื้อหาอีกโอ้โห
มันชัดขึ้นแต่เดิมมันบอกว่าอย่างเช่น ตนกำลังแสวงหาความมีบุญเข้ามาใส่ตนสะสมบุญ แล้วก็บอกว่า มันก็ยังมันน่าให้ชัดกันนี่ตนกำลังแสวงหาความมีบุญ เข้ามาใส่ตน เติมอีกหน่อยนะ แต่กลับสะสม กุศล
อืม <laughs> ใช่ครับ
มันก็ชัดเจนขึ้นกว่า
ชัดเจนขึ้น
แต่ก่อนนี่แค่ว่าตนกำลังแสวงหาความมีบุญเข้ามาใส่ตนสะสมบุญ
อืม
มันก็เลยคลุมเครืออยู่ ตนกำลังแสวงหาความมีบุญ เข้ามาใส่ตน แต่กลับสะสมกุศล
มันเป็นได้
เห็นมา ทีนี้อันนี้มันซ้ำแต่ก่อนนี้มันเป็นคำซ้ำ คนกำลังแสวงหาความมีบุญ เข้ามาใส่ตน สะสมบุญ มันก็เลยไม่เข้าใจ
ครับ
แต่ตอนนี้บอก ตนกำลังแสวงหาความมีบุญ เข้ามาใส่ตน แสวงหาความมีบุญเข้ามาใส่ตนที่จริงบุญมันไม่มีตัวตน มาใส่ตนแต่กลับแสวงหากุศลกุศลมันมีตัวตน
มันเหมือนเอาดำเข้ามาหยดใส่ขาวก็ชัดขึ้น
มันก็ชัดขึ้น
หน้าไหนคะพระท่าน
หน้า185
เขาอ่านอย่างนี้ก็มีโอกาสแก้ได้เรื่อย
นี่แหละก็มันอย่างเงี้ยมันก็มันก็ไม่มันไม่ชัดทางนี้มันชัดดีอ่ะ
ๆแล้วก็สมบูรณ์ ครับ
นะหรืออันบนนี่ก็บอก เช่นบุญ บุญเนี่ยจึงงมงายกลับไปเข้าใจผิดว่าบุญคือกุศลเติม
ครับ
แต่ก่อนไม่ได้เติมแต่ก่อนก็ไม่ว่าจึงงมงายกลับไปเข้าใจผิดว่า ตนกลับแสวงหาความมีบุญ แล้วมา เข้ามาตนแสวงหาความกำลังแสวงหาความมีบุญเข้ามาใส่ตนสะสมบุญ มันวนอยู่นี่มันไม่ออกมันไม่คลี่ มันไม่คลี่ขจาย
อืม
อีก 1 นาทีค่ะ
แก้แล้วไขอีก
1 นาที 1 นาที 7 โมงนะคร
7 โมงัเช้าได้เวลา
บ <laughs>